เรื่องที่ คำสั่งห้าม คนออกนอกบ้านและไม่สวมหน้ากากอนามัยปรากฏ มีคำพิพากษาของศาลออกมาสองศาล ศาลที่สมุทรสาครหรือมหาชัยกับศาลที่กันทรลักษ์ที่ศรีสะเกษตัดสินไม่เหมือนกัน กันทรลักษ์บอกว่าอืมนะ เอ่อผู้ว่าราชการจังหวัดไม่มีอำนาจในการที่จะไปสั่ง นะนะไปออกคำส่งคำสั่งห้ามประชาชนอะไรออกนอกบ้านต้องใส่หน้ากาก นะมีโทษปรับ สองหมื่น อะไรต่างๆเนี่ย นะไม่มีกฎหมายให้อำนาจทำได้กฎหมายโรคติดต่อก็ไม่สามารถจะทำได้ไม่ได้กำหนดให้มีอำนาจถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นศาลท่านก็ยกฟ้องไป นะคนที่ออกนอกบ้านแล้วไม่ใส่หน้ากากจะโดนปรับโดนอะไรศาลบอกไม่มีกฎหมาย จะไปสั่งปรงสั่งปรับเขาได้ไงในเมื่อไม่มีกฎหมายกำหนดความผิดไม่มีกฎหมายกำหนดโทษทำไม่ได้ ยกฟ้องศาลกันทรลักษ์ที่ศรีสะเกษ ศาลมหาชัยครับศาลจังหวัดสมุทรสาคร พิพากษาคนละอย่างนะ นะอันนั้นพิพากษาต้องปรับ นะปรับไม่เกินสองหมื่นเนี่ยต้องปรับ ก็เลยยุ่งไปเลยเอายังไงแน่ตกลง คำสั่งผู้ว่าเนี่ยออกนอกบ้านต้องใส่หน้ากากนี่ยังไงแน่ต้องใส่ไม่ใส่ประชาชนสับสนมาเลย ศาลชั้นต้น กันทรลักษ์ศรีสะเกษตัดสินยกฟ้องบอกว่าไม่มีความผิด ศาลมหาชัย ศาลสมุทรสาครบอกมีความผิดประชาชนงงครับ ก็ต้องเดือดร้อนประธานศาลฎีกาต้องประชุม นะประชุม video conference นะอธิบดีศาลทั้งหมดเก้า เก้าอธิบดีตกลงกันทำความเข้าใจนะครับ ว่าการตัดสินคดีประเภทนี้ในภาวะสถานการณ์ฉุกเฉิน <laughs> มันศาลต้องไปทางเดียวกันนะครับคือสรุปแล้วว่ากลายเป็นว่า คำสั่งผู้ว่า นะครับคำสั่งผู้ว่าในการห้าม นะก็หมายถึงว่าในที่กำหนดว่าประชาชนออกนอกบ้านต้องใส่หน้ากากถ้าไม่ใส่โดน สองหมื่น เนี่ย ตกลงแล้วต้องใส่หน้ากากนะ นะและคำสั่งผู้ว่าเนี่ยมีผลใช้บังคับเพราะฉะนั้น ใครก็แล้วแต่นะที่ออกนอกบ้านแล้วไม่สวมหน้ากากก็จะเจอ สองหมื่น เนี่ยสูงสุดต้องโดนปรับแต่ไม่ต้องจำคุก นโยบายของท่านประธานศาลฎีกาท่านนี้บอกว่าพยายามหลีกเลี่ยงในการกักขังหรือจำคุกประชาชนเพราะในคุกเนี่ยมันจะเต็มไปหมดแล้ว นะท่านประธานศาลฎีกาท่านนี้บอกว่าถ้าเป็นคดีเล็กๆน้อยๆอย่าไปอย่าไปจำคุกอย่าไปกักขัง มันเต็มคุกไปหมดแล้ว นะครับเนี่ยท่านค่อนข้างจะมีความเมตตากับประชาชนสูงท่านสไลเกตเนี่ย เนี่ยประธานศาลฎีกาท่านปัจจุบันเนี่ยเพราะฉะนั้นสรุปแล้ว ศาลกันทาลักษ์ที่ศรีสะเกษกับศาลมหาชัยที่ตัดสินไม่เหมือนกันต่อไปนี้ทุกคดี นะครับ ถ้าใครออกนอกบ้านแล้วไม่ใส่หน้ากากก็โทษปรับก็ไม่เกิน สองหมื่น ก็ต้องเป็นตามนั้นนะครับตอนนี้ก็ทุกศาลก็จะ ตัดสินเหมือนกันมีอยู่หยี่ต๊อกมาแนวนี้แหละ พระประธานศาลฎีกามีอำนาจในการให้คำแนะนำกับผู้พิพากษาทั่วประเทศ ให้คำแนะนำแต่ไม่ได้ชี้นำนะให้คำแนะนำว่าคดีพวกนี้ควรจะเป็นมาตรฐานเดียวกัน ที่เขาเรียกว่ายีต๊อก นะถ้าตีความกฎหมายต่างกันเนี่ยต่อไปก็ไอ้ข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉินก็จะเป็นหมัน นะผู้ว่าสั่งออกนอกบ้านต้องใส่หน้ากากอนามัย ศาลตัดสินไปคนละทิศละทางไปไง เละเทะ ก็จบไปแล้ว นะครับเข้าใจไหมตกลงต่อไปใครออกนอกบ้านครับปรับไม่เกิน สองหมื่น นะครับเหมือนกันทั่วประเทศเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด รวมถึงกรุงเทพมหานครนะฮะเพราะฉะนั้นต่อไปก็ต้องโดนปรับเพราะฉะนั้นออกนอกบ้านสวมหน้ากากอนามัยด้วย เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรค และในขณะเดียวกันก็เพื่อป้องกันตัวเราเองด้วย เวลาใครอายจามเนี่ยนะมันจะได้ไม่เข้ามาในปากจมูกอะไรต่างๆเรานะครับ ก็ฝากไว้นะครับนี่คือให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องคำตัดสินของศาลชั้นต้นมันต้องไปทางเดียวกันถ้าเรื่องเดียวกันแต่ละศาลไม่เหมือนกันเนี่ยมันยุ่ง การบังคับใช้กฎหมายนี่เละเทะไปหมดอะนะครับ